โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby dot com อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Dream League สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราจะมา เล่นในเกมบอลถ้วยนะครับ เจอกับ ทางด้านแมนซิตี้ครับในเกมนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเกมแรกของเราเจอกับ อะไรไปนะครับเกมแรกของเราเจอกับทางด้าน บาร์เซโลนานะครับ ก็ชนะไป เจ็ดศูนย์ เลยนะทุกคน โอ้ถือว่าโหดมากนะทีมเรา โอเคสำหรับรอบนี้นะครับ เป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ เจอกับทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งในตารางนะครับก็ กำลังชิง ที่หนึ่งกันอยู่นะ เดี๋ยวไปดูตารางลีกนะครับ ว่า ห่างกันแค่ไหน เราอยู่ที่หนึ่งนะครับ แข่งเจ็ดชนะเจ็ดนะครับ ส่วนเขา ชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นกันก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาชนะได้หรือเปล่า ในเกมนี้ ใช้ระบบ ห้าสามสอง นะครับ หน้าคู่มี อาเกโรนะครับ กับแกเรตเบล โอเค ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลย คูซิตี้ครับ เจอกับทีมของเรา เอาละครับ สภาพอากาศวันนี้มีฝนโปรยลงมาครับ ถือว่าหนักพอสมควรครับ มาดูว่าจะ เป็นอุปสรรคในการเล่นหรือเปล่าครับ เรามาในชุดสีดำครับ ซิตี้ครับ มาในระบบ สี่สามสาม ครับ โอ้โห ตัวผู้เล่นของเราก็ดึงมาเกือบทั้งทีมเลยนะฮะสำหรับ ซิตี้ เรามาระบบ ห้าสามสอง ครับ นำทีมโดยฟันไดครับ กัปตันทีม เอาละครับ เกมเริ่ม ไปที่ฟันได แมดดี้ครับ สุดต่อมากูดอัลเกโร ถึงจังหวะรอ ส่วนนี้บอลอยู่ที่แกเรเบล แกเรเบลส่งต่อให้แมนดี้ แมนดี้มีพื้นที่ ทีนี้เปิดเข้ามา โอ้โห เลยมาที่เสาสองครับ โกโลเก็บได้อยู่ อาโนได้เปิดไปอีกครั้งจังหวะนี้ มุงเคียวมา จังหวะนี้ โอ้โห เอาละครับ เราแย่งคืนมาได้ ที่ปีเก้ครับ ปีเก้ส่งต่อมา เบลพักอกครับเอาบอลลงสวย ชุดนี้อาโนเติมขึ้นมาแล้วครับทางขวาจังหวะนี้มองข้างในเปิดเข้ามา แมนนี่บงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจาก แมนดี้ครับโอ้โหลูกนี้ ในนาทีที่สิบเจ็ดครับ ลูกเปิดของอาโนครับเปิดมาที่เสาสองแล้วขึ้นคนเดียวครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนำไปแล้วครับ สำหรับทีมของเรา แม่ถือว่าข่มได้ดีนะครับเพราะว่ากำลัง แย่งชิงตำแหน่งที่หนึ่งครับ หาแล้วจังหวะนี้แกเรเบลดักบอลได้ ผมมีกระตุกเล็กน้อย จังหวะนี้ กาโกโลแทงมาให้เนมาเนมาดึงจังหวะรอเพื่อน แล้วอาเกโลเข้ามาจังหวะนี้ข้างในยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับจากกุนอาเกโล ให้เนมาจ่ายลูกนี้ครับแล้วหลุดเลยครับ ดวลกับผู้รักษาประตูอย่างนี้ก็ไม่พลาดครับสำหรับ อาเกโรครับตำนานของซิตี้ เอาละครับสองประตูต่อศูนย์ครับในนาทีที่ยี่สิบสี่ จังหวะนี้โรดี้ แกเรเบล อาเกโรครับอาเกโรอาโคแหวกกลางจังหวะนี้ แล้วดวลกับผู้รักษาประตูยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ สามประตูต่อศูนย์ครับลุ้นแฮตทริกของอาเกโรแล้ว ผ่านไปครึ่งชั่วโมง โดนไปสามลูกครับช่วงนี้แมนซิตี้ครับก็ ย่ำแย่มากนะสำหรับ เกมหลังๆนัดล่าสุดที่ อัดคลิปนี้นะครับก็แพ้สเปอร์ไป สี่ศูนย์ เลยนะทุกคน โอ้โหสภาพทีมตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาละมารับชมเกมกันต่อตอนนี้บุกขึ้นมาของซิตี้บ้าง ซาก้าซาก้าโอ้โหเปิดเข้ามาชกออกไปก่อนครับผู้รักษาประตู จังหวะนี้เข้ากลางมา เบียดไว้ได้เอาละครับสวนกับ อาเกโร อาเกโรมองทางขวาเห็นอาโนเติมขึ้นมาแล้วครับ วันนี้มีพื้นที่ได้กระชากมองข้างในแล้วเปิดเข้ามาแมนดี้มงเรื่องนี้หู ติดเซฟของผู้รักษาประตูครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ ดูครับมงลูกนี้ ทดเวลาหนึ่งนาทีครับสำหรับช่วงเวลาแรก เปิดมาจังหวะนี้ได้มงโอ้โหแล้วจังหวะนี้ได้ซ้ำหรือเปล่า หากเข้ามาก็ ตามซ้ำไม่ได้ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ เดี๋ยวมารับชมครึ่งเวลาหลังกันต่อเลย บอกนะครับ จังหวะนี้ เบลลิงแฮมครับ ก็มีเบลลิงแฮมด้วยนะครับ <laughs> ซิตี้ ครับเล่นจังหวะนี้โฟเดนโฟเดนโฟเดนโอ้โหไม่ผ่าน เอาแล้วครับอาเกโรอาเกโรโอ้โหส่งให้ใครครับเนี่ย ไม่ได้เอาแล้วครับแย่งมาได้จังหวะนี้เป็นเนย์มาร์หรือเปล่า อาจจะเป็นเนย์มาร์ครับจังหวะนี้เปิดเข้ามาแกเรตเบลโห เรียบร้อยเลยครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับจากแกเรตเบล เนี่ยเป็นเนย์มาร์นะครับที่ลากเข้ากรอบเขตโทษแล้วเปิดมาลูกนี้ ให้แกเรตเบลโหม่งคนเดียว สี่ประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับ โอ้โหโหม่งได้ดีครับลูกนี้ และมีการเปลี่ยนตัวครับ สองตัวผู้เล่นของซิตี้และหนึ่งตัวผู้เล่นของทีมของเราครับ เปลี่ยนเนย์มาร์ออกเลยนะครับหลังจากแอสซิสต์ไปเมื่อกี้ เอาละครับโอ้โหซิตี้จะแก้เกมมายังไงครับโดนไปสี่ลูกแล้ว ช่วงนี้กุนอาเกโรครับ โอ้โหหลบไปได้จังหวะนี้ลากขึ้นมา แต่ยังติด เบรโดซิวาก็ส่งไม่ดีครับ ช่วงนี้เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมตรงกลางครับยังครองบอลเหนียว แต่วันนี้เสียไปแล้วแกเรตเบลยิงลูกเดียวโหสุดสวยเลยครับ ฮ่า เมื่อเป็นเบลลิงแฮมเสียบอลนะครับตรงกลาง แล้วแกเรตเบลซัดด้วยขวาข้างไม่ถนัดนะว่าโอ้โห ว่ายิงได้ดีมากครับ โอ้ลูกนี้ ยิงดีมากครับยิงที่ขวา ห้าประตูต่อศูนย์ไปแล้ว โอ้เกมนี้แมนซิตี้นี่ ย่ำแย่มากเลยครับ อาคันจี้ บอลยังอยู่ที่ตรงกลางครับแล้วจังหวะนี้โดนฉกไปได้แล้ว อาเกโรอาเกโรส่งต่อโอ้โหติดครับ อ่า เบลลิงแฮมส่งคืนผู้รักษาประตูโอบลักครับ จังหวะนี้แกเรเบลแกเรเบลส่งเข้าในมาก็ติดครับ เป็นบอลสวนของซิตี้ จังหวะนี้ขึ้นมา อย่างไปตามบอลคืนได้ครับแกเรเบลส่งต่อให้อาเกโรอาเกโรซัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ แล้วเป็นแฮตทริกของกุนอาเกโรในเกมนี้ด้วยครับ โอ้โห ดูครับความขยันของแกเรเบลครับแล้วจ่ายฉลาดมากครับลูกนี้ แล้วซัดด้วยขวาลูกนี้ก็ไม่พลาดครับ กุนอาเกโร คมจริงครับตัวนี้ หกประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับในนาทีที่แปดสิบเอ็ดครับเหลือเพียง เก้านาทีเท่านั้นครับ มาดูว่าซิตี้ จะมีลูกตีไข่แตกหรือเปล่าครับ และจังหวะนี้ใช้ความเร็ว เปิดเข้ามาก็โอ้โหลึกออกหลังไปครับ ทดเวลาสองนาทีครับสำหรับครึ่งเวลาหลัง ส่งนาธานอาเก้ลงมาครับ แล้วโดนเปลี่ยนออกครับ หลังจากทำแฮตทริกครับกุนอเกโรส่งทางด้าน เฮอร์ลิงฮาแลนด์ลงมา มาดูว่าจะมีประตูหรือเปล่านะครับ ลงมาใน สองนาทีสุดท้ายครับ จังหวะนี้ฮาแลนด์ครับฮาแลนด์มองข้างในแล้วเปิดเข้ามา ไม่ถึงอาโน แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับโอ้โหเกมนี้ บอลถ้วยรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ เป็นทางด้านทีมของเราครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หก ประตูต่อศูนย์ครับ โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ